สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตปูนปั้น DIY สำหรับคลิปนี้มา DIY กระถางปูนปั้นจากป้านิตกันง่ายๆเลย เป็นกระถางใบเล็กนะคะ เดี๋ยวป้านิตจะแปะลิงก์คลิปทำกระถางใบนี้ไว้ให้ แล้วก็จะมีมอสสดนะคะ พร้อมกับไอ้เจ้านี่เซเลอรี่หรือที่เราเรียกว่าเป็นผักขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ก็ตัดออกมา ก่อนที่จะแปะมอสลงไปบนกระถางใช้ดินนะคะ ใช้ดินที่เป็นดินสวนนั่นแหละนะคะ ก็จะออกเหนียวนิดนึง แปะมอสลงไป ตามใจชอบเลยนะคะว่าจะแปะรอบกระถางเลยหรือเปล่า ก็ตามชอบใจเลยนะคะ ป้านิตได้ใส่เซเลอรี่ลงไปในถ้วยพลาสติก ใส่เข้าไปข้างในกระถางนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นมอสด้วยสเปรย์พ่นน้ำนะคะ ก็จะได้กระถางมอสที่มีความน่ารักน่ารักแบบนี้เดี๋ยวเอาไว้เวลาที่เซเลอรี่งอกขึ้นมาแล้วป้านิตจะนำมาอัปเดตอีกทีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ